สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ 139,000 บาทนะครับ Honda City 1.5 Auto ปี 2007 ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ คันนี้ผ่อนได้นะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ 3,100 นะครับ ใครเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ออกรถ0บาท เอาไปขับทำเงินทำงานได้เลยครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบที่มินบุรีนะครับ รถสวยนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้เลยครับ ยางแม็กเบิกใหม่ครับ เอาไปใช้งานกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ไม่เคยชนเลยครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง นี่นะครับ ก็นำมาฝากสมาชิกนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Honda City นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายครับ ไม่จุกจิก อะไหล่ดูแลไม่ยากไม่แพงครับ ใครไม่มั่นใจสำหรับตัวนี้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ City Club นะครับ แนะนำให้เข้าที่แฟนเพจนะครับ จะได้เรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลเทคนิคการใช้งานจากคนที่ใช้งานอยู่จริงทุกวันนั่นแหละครับ ก็พี่น้องสมาชิกเขาเข้ามารวมตัวแบ่งปันนะครับ คันนี้ผ่อนได้ครับ เครดิตดี ออกรถไปเลยครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ทดลองขับดูจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะคนขับแต่มีริ้วรอยหน่อยนะครับ ใช้งานนะครับ เช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับสำหรับคันนี้นำมาฝากสมาชิกนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายครับ นี่นะครับ สภาพภายในถือว่าสวยครับ ตั้งแต่ปี 2007 สภาพโดยรวมก็ถือว่าใช้งานมาแล้วก็ดูแลมาดีครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจ แต่ที่แน่นอนคือดีงามตรงที่ผ่อนได้ครับ และผ่อนเบาสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งาน คันนี้น่าสนใจนะครับ ใครจะผ่อน 4 ปีก็น่าจะอยู่ที่ 3,600 3,700 นะครับ ก็ลองไปเจรจาตรวจสอบ ถ้าใครเครดิตดีนะครับ รู้ตัวเองอยู่แล้วก็ สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ก็ไปเช็ครถทดลองขับวางเงินดาวจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับ คันนี้ลืมแจ้งครับ ไม่ต้องวางเงินดาวครับ แค่วางเงินมัดจำนะครับ แล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่านก็คืนเงินมัดจำครับ เช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับนะครับนำมาฝากนะครับ มีรถให้เลือกให้ชมเยอะนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหว จะได้ใช้งานกันได้อย่างสบายใจ แต่ที่แน่นอนคือคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS นะครับ หาเอาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกตัดสินใจดูนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คมาให้แล้วครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อม ใช้งานได้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำนะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่น่าเกลียดหรอกครับ คันนี้ถือว่าสีนี่ 90% ได้ครับ ตรวจสอบดูรถทดลองขับได้เลยครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ไปกันได้ทั้งบ้าน ผ่อนยังกับมอเตอร์ไซค์เลยครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ เป็นรถสวยครับ ยางช่วงล่างเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เอาไปใช้งานนะครับ เช็ครถดูรถตรวจสอบตามนี้นะครับ ก็นำมาฝากนะครับ ไม่มั่นใจพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลคร่าวๆ แต่ถ้าได้เป้าหมายจริงอยากได้จริงก็ต้องไปเช็ครถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่าน ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอไว้เบื้องต้นครับ ลองชมเช็คตรวจสอบดูได้ครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ เหมาะสำหรับเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้ผ่อนชิลมากครับ